Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนทำเค้กสุดฮิตนะคะ นั่นก็คือเค้กช็อกโกแลตลาวาค่ะ สูตรทั้งหมดลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้ว ก่อนจะไปจดสูตรอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ เค้กสูตรนี้นะ ก็จะแบบช็อกโกแลตเข้มๆ แล้วก็แบบลาวาเยิ้มๆแบบนี้เลย ใครที่ชอบทานช็อกโกแลตต้องไม่พลาดสูตรนี้เลยนะ เดี๋ยวจดสูตรกันแล้วเราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เค้กตัวนี้ด้านในจะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องแยกไข่แดงและไข่ขาวก่อนค่ะ ไข่ที่จะเอามาทำชิฟฟ่อนนะคะ เป็นไข่ยิ่งใหม่ยิ่งสดก็จะยิ่งดีนะ เดี๋ยวเราจะพักส่วนของไข่ขาวไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็จะมาทำส่วนของไข่แดง นำไข่แดงที่แยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เทใส่อ่างผสม ใส่น้ำตาลส่วนที่ 1 ลงไปค่ะ ใส่นม เกลือ น้ำมัน ตีส่วนผสมนี้ให้เข้ากัน แล้วก็พักส่วนนี้เอาไว้ค่ะ น้ำมันที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันพืช จะเป็นรำข้าว ทานตะวันหรือถั่วเหลืองก็ได้ แต่ไม่ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ นั้นเราก็มาเตรียมส่วนของแห้งค่ะ จะมีแป้งเค้ก ผงโกโก้ เบกกิ้งโซดา ผงฟู เราจะคนให้ส่วนนี้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะวางพักไว้ค่ะ นี้เราก็จะได้ส่วนผสมคือส่วนของแป้งแล้วก็ส่วนของไข่แดงนะคะ เสร็จจาก2ส่วนนี้แล้วเราก็จะมาเตรียมส่วนของไข่ขาวค่ะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของไข่ขาว ส่วนนี้เราจะเรียกว่าการตีเมอแรงค่ะ เราจะตีไข่ขาวจนเป็นฟองหยาบ แล้วก็จะใส่ครีมออฟทาท่าลงไป ถ้าใครไม่มีก็สามารถบีบมะนาว 1-2 หยดลงไปแทนได้ค่ะ ตัวของน้ำมะนาวหรือครีมออฟทาท่าก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้ฟองของไข่ขาวของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ เมื่อเราตีไข่ขาวกับครีมออฟทาท่าจนกระทั่งเป็นฟองละเอียดแล้วเราก็ทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แบ่งใส่สัก 2-3 ครั้งก็ได้นะ จากนี้เราก็จะตีไข่ขาวไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่ขาวเราตั้งยอดอ่อนค่ะ เมื่อตีไปจนกระทั่งไข่ขาวเห็นเป็นรอยตะกร้อนะคะ เนื้อเนียนละเอียดแล้วก็ขึ้นเงาเราก็ลองยกตะกร้อขึ้นดูนะ ไข่ขาวของเราก็จะปลายงอลงเล็กน้อยแบบนี้ก็คือตั้งยอดอ่อนแปลว่าใช้งานได้แล้วค่ะตอนนี้ส่วนผสมทั้ง3ส่วนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาผสมกันแล้วนะคะ ร่อนแป้งที่เราทำไว้เมื่อกี้ลงในอ่างไข่แดงเลยค่ะ เราจะผสมแป้งกับไข่แดงจนกระทั่งไม่เห็นผงแป้งแล้วเราก็จะหยุดนะคะ เราจะไม่คนตรงนี้นานนะคะ เพราะว่าถ้าเราคนนานเนื้อเค้กก็จะแน่นแล้วก็มีความเหนียวค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการผสมส่วนของไข่ขาวและแป้ง เราจะแบ่งไข่ขาวเป็น3ส่วนแล้วก็ค่อยๆผสมไปค่ะ ใช้พายซิลิโคนหรือตะกร้อมือค่อยๆผสมส่วนนี้นะคะ เราจะไม่ผสมแรงนะ เพราะว่าถ้าเราคนแรงเกินไปฟองไข่ขาวก็อาจจะยุบตัวได้ค่ะ การดูส่วนผสมเราก็จะสังเกตดูที่สีนะคะ สีของมันจะเป็น2สี เมื่อเราผสมไปจนกระทั่งเข้ากันดีแล้วเนี่ย สีของส่วนผสมก็จะเห็นเป็นสีเดียวไม่เห็นเป็นสีขาวริ้วๆแล้วค่ะ ส่วนนี้ถ้าผสมเข้ากันไม่ดีก็จะทำให้เค้กเป็นไตแล้วก็แข็งเป็นบางส่วนได้ เมื่อเราผสมด้วยตะกร้อมือเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใช้พายยางเก็บงานอีกค่ะ เราก็จะต้องกวาดก้นอ่างแล้วก็ขอบอ่างให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ส่วนผสม2ส่วนเนี่ยแยกจากกัน เราจะต้องผสมกันจนเป็นเนื้อเดียวแล้วก็เนียนแบบนี้เลยค่ะ ผสมเสร็จแล้วก็เทลงพิมพ์ที่ปูกระดาษไขรองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ใช้พิมพ์ขนาด 2 ปอนด์เพราะว่าเราอยากให้เค้กของเราเนี่ยทรงเตี้ยๆไม่สูงเกินไป เมื่อเราเทลงไปเรียบร้อยแล้วก็เกลี่ยหน้าให้เรียบเล็กน้อย แล้วก็กระแทกพิมพ์ 2-3 ครั้งเพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศค่ะ ใช้ไม้ปลายแหลมเขี่ยวนๆอีกทีนึง แล้วก็กระแทกพิมพ์อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นว่ามีฟองอากาศขึ้นมาที่ผิวนะ จากนั้นเราก็นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 150 องศา เปิดไฟบนล่าง วางที่ชั้นล่างสุดนะคะ เป็นเวลา 35 นาทีค่ะ เมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกมาจากพิมพ์นะคะ โดยการที่ใช้มีดแซะด้านข้างแล้วก็คว่ำลงไปบนตะแกรงแบบนี้ค่ะ ค่อยๆถอดพิมพ์ออกนะคะ เราจะไม่ทิ้งพิมพ์ไว้นานนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานเดี๋ยวก้นเค้กเขาอาจจะเป็นเหงื่อแล้วก็แฉะได้ค่ะ เดี๋ยวเราแกะกระดาษรองออกแบบนี้ แล้วก็กลับด้านเค้กอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเราก็จะพักเค้กไว้จนกระทั่งเย็น แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เมื่อเค้กของเราเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาเจาะตรงกลางกันค่ะ เพื่อว่าเราจะได้ใส่ช็อกโกแลตลงไป มันจะได้เป็นแบบลาวาเยิ้มๆ แบบช็อกโกแลตเน้นๆกันเลย เพื่อนๆก็ใช้เป็นแก้วหรือว่าจะใช้มีดปาดเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราแกะเนื้อเค้กด้านในออกมาแบบนี้ เพื่อที่เราจะได้หยอดช็อกโกแลตลงไปตรงกลางค่ะ เนื้อเค้กชิฟฟ่อนของเราก็จะนุ่มฟูแล้วก็เบาแบบนี้เลยนะ เสร็จจากตัวเค้กแล้วเราก็จะมาทำตัวช็อกลาวาเพื่อจะเอามาราดกันค่ะ เตรียมแป้งข้าวโพดกับนมส่วนที่ 1 ละลายแป้งข้าวโพดเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ นำนมส่วนที่ 2 ขึ้นตั้งไฟอ่อนนะคะ ใส่ช็อกโกแลตลงไปแล้วก็ค่อยๆละลายไปจนกระทั่งช็อกโกแลตละลายหมดค่ะ สูตรนี้จะใช้ช็อกโกแลต 70% กับ 50% ผสมกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้เข้มกว่านี้หรืออยากได้หวานกว่านี้ก็ลองปรับปริมาณดูนะ เมื่อช็อกโกแลตละลายหมดแล้วก็เทแป้งข้าวโพดลงไปพร้อมคนไปด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งข้าวโพดจับตัวเป็นก้อนค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมของเรามีเห็นเป็นรอยตะกร้อแบบนี้นะ จากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็ตามลงไปด้วยเนยค่ะ ใส่เนยลงไปจะเป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้นะคะ คนจนกระทั่งเนยละลายจนหมด แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาราดหน้ากันค่ะ เทส่วนของช็อกลาวาลงไปตรงกลางแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาไหลไปเรื่อยๆ เขาก็จะคลุมเค้กไปเองนะคะ ตัวลาวาช็อกโกแลตก็จะพอดีกับเค้กเลยค่ะ จากนั้นเราก็โรยผงโกโก้ลงไปนะคะ ก็ถ้าใครชอบขมก็จะโรยมากโรยน้อยก็สามารถโรยได้ตามใจเลยนะ แต่ช็อกโกแลตสูตรนี้จะเข้มข้นมากอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องโรยผงโกโก้หนักมากก็ได้นะ ตอนนี้เค้กช็อกโกแลตลาวาของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สูตรลาวาสูตรนี้จะเข้มข้นช็อกโกแลตมากๆ แล้วก็เป็นเค้กที่ตื่นเต้นตอนตัดมากๆเลย เพราะว่าอยากจะเห็นความลาวาเยิ้มๆแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงก็อย่าลืมเอามาอวดกันบ้างนะ ส่วนใครที่ทำแล้วติดปัญหาอะไรสามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ หรือว่าจะทักไปที่เพจ Hi Bakery ก็ได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ